เรียบร้อยก็ซ่อมแล้ว
ให้ผมเหินระเบียงเล่นอยู่
มึงฟังกู ถ้ามันไฟตอน40อ่ะ มันจะไฟได้ไฟเดียว
เรื่องไม่รู้เรื่อง
เอ้ยเอารถมาต่อให้อูรุเหยียบหัวขึ้นไปหน่อยดิจะขึ้นไปเล่นบนจะขึ้นไปเล่นจากตรงหน้าบ้าน
ตอนนี้ผมก็ถือ ผมก็คิดว่ามันไม่ได้แค่ไฟเดียวแล้วพี่
เอารถมาเหยียบหัวขึ้นไปหน่อยดิขอเหยียบขึ้นนิดนึง
ก่อนจะหาเราเจอก่อนจะกล้าเข้ามาบุกก่อนจะ
ไปเยอะอยู่แล้วพี่กว่าสมมติมันอุ้มเราเข้าตู้จริงกว่าเราจะออกตู้มาก็ไม่จบแล้ว
ใช่จบแล้ว
มันเขาบล็อกเข้าไปปะ
เขาบล็อกไว้เหรอวะ
พี่จอดดิพี่จอดดิพี่จอดดิพี่จอดตรงนั้น
เขาบล็อกไว้บิลลี่บล็อกครับบล็อกบล็อกบล็อกยูไอมันถูกบล็อกบล็อกครับบิลลี่ขึ้นไม่ได้ไม่ให้รถขึ้น
เล่นบนบ้านได้ไหมล่ะ
ไอเซไงเอาเซเซใช้รถหน่อยเซมึงใช้รถดิใช้รถบนปวดเอามึงคอยเอาศพมาด้วยนะเซวิ่งอุ้มศพแล้วเซ
อยู่บนหลังคาบ้าน
อยู่บนหลังคาบ้านขึ้นไปจับหีขึ้นไปจับหีอะไรลงมา มึงเจ๊เมื่อศพเข้าบ้านไอ้ควายลงมาเขาไม่ขึ้น เขาไม่ขึ้น
มันมาแล้ว
มาแล้ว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 
เตรียม
เตรียมเพื่อเตรียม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 มาแล้ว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 
ยิงแล้วหมอมาเชลงไป
เซเซรอศพเข้าบ้านเซ มันแน่
ไม่ต้องแย่งกันล็อกนะ
แล้วอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวกูจัดการเองเรื่องล็อกอ่ะ
เออไม่ต้องแย่งกันเลย
ปล่อยบิลลี่ปล่อยบิลลี่คนเดียวปล่อยบิลลี่คนเดียวเรื่องบ้านปล่อยบิลลี่คนเดียวเรื่องบ้านที่เหลือไม่ต้องยุ่ง
ฝากพี่ด้วยพี่ออกประตูแล้ว
ก็ได้บางเอาสุด
ไม่
มองอยู่
สี่แยก
อยากลองที่อะไรมันอย่างเงี้ย จริงๆผมบอกให้มันเราก็เสียเปรียบนะถ้าพูดกันดีๆอะเล่นบ้านอะ บอกเลย จุดไม่ได้เปรียบเลยเนี่ย
ของแท้
จุดมันไม่ได้เปรียบขนาดนั้นนะถ้าถามผมอะ
คันหลังได้ป่าวะคันหลังยิงกันได้ป่ะรถ
แต่นี่ปิดประตูตีโจร
ใช่
โจรสลัดด้วย
เพราะเราคือโดนปิดกล่องนะเอามองกันดีๆอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกสนุกสนุกเล่นเถอะ
ผมถือมาเชรอเลย
เฮ้ยระวังระวังระวังตรงที่แบบว่าบันไดเราชุบเพื่อนแล้ววิ่งเข้ามาระวังไม้ด้วยนะเว้ย
หันเข้ามุมอย่าหันเข้าบันไดนะ
ไอ้ท
เดี๋ยวตอนมันมาผมจะพูดนะไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจคำพูดผมนะ
ำมีไว้ เอารถ
นั่งบนรถดีกว่าป่ะโทนี่เผื่อชนมันด้วย
ใช่พี่นั่งรถดีกว่า ทำอะไร
ไอแซมป๊อตจัด
ไอ้ไปก่อนมึง
มันน่าคิดกันอยู่มั้งเอาไงดีวะเฮียเขาเล่นบ้านวะ ไม่เคยพบเคยเจอเฮียอะไรวะดูไว้เล่นบ้าน อย่าเสือกเผลอกด E เก็บรถนะย้ำก่อนอย่าเสือกเผลอกด E เก็บรถนะอย่าเสือกเผลอกด E เก็บรถนะมึงอย่ากดเก็บรถเด็ดขาดนะพี่ย้ำก่อน
เข้ามาจากตรงนี้ดิ
อีออกเลย
เอานี้ออกจากปุ่ม E
แล้วก็ระวังกระแทกด้วยกระแทกแบบว่าบัมรถจะกระแทกหรือว่าโดนปั๊มระเบิด
ระวังเรื่องการกระแทกรถโดนปั๊มระเบิดด้วยนะพวกมึงห่างปั๊มกันไว้นะห่างปั๊มไว้นะครับห่างปั๊มไว้
ด้วยนะมันถ้าเกิดว่าอุ้มออกไปเราเอายากนะเว้ย ศพเพื่อนอ่ะระวังเรื่องศพเพื่อนด้วย
เหมือนเดิมตาย
มันดาบสองคมนะรอบเนี้ย
หมั่นไส้ออกมาชนแม่งแล้วไอ้สัตว์เซ็ตนานแล้วเกินเผื่อแม่งกลับมาเอาระเบิดได้เอาปะ
ไม่ต้องหรอกพี่ไม่ต้องหรอก
พี่ปิดตัวจริงแล้ว
ไอ้เหี้ยช้าแล้วเกินไม่บุกกูสักที5 ทุ่มเลยเหี้ยจะอุ้มกูเมื่อไหร่เนี่ย
เจนเจนนี่เราไม่ต้องรีบเลยเจน
มันเขี้ยวอ่ะ
ว่าเขากลับไปเอาระเบิดมากกว่าพี่
กูรอจนกูหมั่นเขี้ยวแล้วเนี่ย
เริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว
ออกชนแล้วไปจบที่พัทยาไม่ใช่ไม่ได้ชลบุรีเพื่อน
มีการขยับไปอยู่
ผมเปิดเพลงเรียบร้อยแล้วเอาต้อนรับแขก
เยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยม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 เปิดเพลงต้อนรับแขกด้วยต้อนรับแขกด้วย
พี่ต้องเปิดเพลงลุมชั่วโมง
ไม่เอาพี่
แทบจะไม่ได้ยินเลยมันได้แค่นี้แค่ตรงบันไดทางขึ้นก๊อต
ใช่
มันได้แค่ตรงนี้ครับตรงอื่นไม่ได้ยิน
หรอ
ใช่ไม่ได้ยินพี่ต้องเปิดฟัง
นี่คือจุดที่มันพุ่งเข้ามาไงมันจะได้ตกใจเพลง
ใกล้นะ
เออว่ะ
คิดข้ามช็อต แต่ทำไมพี่ไม่เปิดหน้าตัวพี่ เพราะมันจะ
เฮ้ยลำโพงหาย
นี่ไงล่ะ ไปแล้วหนึ่งอัน
มันส่งรถสองมาละส่งรถมาส่งรถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เต็มตัวหน่อยครับพี่
เต็มตัวหน่อยเต็มตัวหน่อย
เต็มตัวหน่อยตัวหน่อยมาแล้วเต็มตัวหน่อย
มันส่งคนลงมานะ
ตึงนืดตึงนืดจ่อคนที่ลงมาวางอยู่
ครับ
เพื่อนหน่อยครับ
ครับน้องครับ ครับผมครับ
เราไปรอป๊อกมันนะพี่เรารอป๊อกมันอยู่
จัดให้
ทะเลนชิบหาย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
อยู่บ้านหมดเลย
ดูเขามาดูอ่ะ
ก๊อต
โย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 
พี่
เห็นพี่
ยิงไปเรื่อยๆเฮ้ยถ้ายิงแล้วจะ cancel มึงยิงไปมึงยิงมันไป
มึงเอาเข้ามา
เออสวย
ต่อเลย
สวยจ้า
ทำไมกูต้องเก่งกว่ามึงหลายเท่าไวะไอ้เหี้ย
ไป
ไปไปไป เออไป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 
ไอ้เหี้ยบัตรแล้วไอ้เหี้ยบัตรโดนอะไรได้เหรอวะเนี่ย
ยิงผ่านประตูเลยนะประตูปิดอยู่เขายิงเลยนะน่ะระวังนะ
ประตูมันยิงผ่านได้นะประตูมันยิงผ่านได้นะ
ยิงไม่สนนะ
ไม่ถ้ากดล็อกเขาต้องย่ามยิงเนี่ยต้องกดล็อกไว้
ไม่มันมองมันเห็นภาพไม่ตรงกันครับไม่เป็นไรมันเห็นภาพไม่ตรงกันช่างมันช่างมันตีช่างมันให้เขาเล่นเถอะให้เขาเล่นไปเราก็ยิงไปเล่นไป
ปล่อยเล่นไปปล่อยเล่นไป
กากูหมดเลย
ไม่เป็นไรออกแล้ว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 
ศพอยู่ไหนอะศพอยู่ไหนแล้วเอาขึ้นมา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ที่มือพี่อยู่ที่มือพี่
เอามาแล้วหนึ่งเสียมาแล้วหนึ่งคนระเบิด
กลับเลยกลับไปแล้ว
ฟังกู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 ได้เปรียบคนนึงเอาปะตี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 ปะไม่ขู่ขู่ขู่ฆ่าขู่ฆ่าขู่ฆ่า
เดี๋ยวบอกขึ้นมาก่อนขึ้น
ขู่ฆ่าไม่ขู่ฆ่าขู่ฆ่าขู่ฆ่าเฉยๆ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 อย่าออกอย่าออกขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉย
ระเบิดดีมันหมดเลยสี่ลูก
ขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉยๆไปก็ไปขู่ฆ่าเฉยๆขู่ฆ่าเฉย
ไม่ได้วางนี่หว่า
กลับไปเอาระเบิดอีกรอบแน่
ปนยังพี่เซปนระเบิดยังพี่เซ
กระเป๋าไหนนะกระเป๋าเช็คไปแล้ว
ฟังนะฟังนะพี่จะแก้เธอเหมือนจะออกนะรอบนึงนะรอบนึงนะรอบนึงรอบนึงเดี๋ยวพี่จะวนกลับมานะไอ้บางมีเกาะใช่ปะบางมีเกาะใช่ปะ
ผมไม่อยู่ประตูนะผมไม่อยู่ประตูนะ
ไม่อยู่ประตูไม่บิลลี่รอเปิดปีพี่
ปนระเบิดได้ปะฮัลโหล
พี่อูพี่กดเปิดปีเองง่ายกว่าพี่เฉิน
ไม่มันถอยออกมาแล้วมันถอยออกมาแล้วมันถอยไกลหมดเลย
ต้นได้ต้นได้
ไกลมากพี่อยู่ไกลมากโอ้ย
ไกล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 
ไกลแล้วมันถอยมาตั้งหลักใหม่คุยกันใหม่เสียคนฟรีมารอตำรวจมาช่วย ให้แม่งรอไปก็รอไปก็รอไปก็ให้มันรอไป
มารอเราก็ให้ศพไปดิพี่เราก็ให้ศพไปดิ
เออก็ให้ศพไป
ระเบิดไง
ให้ไปก็ให้ไปให้ไปก็ไปเอาอีกไปวนมาใหม่
จริง
ไปวนมาใหม่
ตอนที่กดระเบิดอ่ะน่าจะ cancel ถ้าจำไม่ผิด
ต่อมาแล้ว
พี่ว่ามันน่าจะโลกเว้ยก๊อตเพราะว่าคนกดอะเอาจริงมันโดนจ่อฆ่าอย่างเงี้ยมันกดดันอยู่เหมือนกันนะ
มันพูดว่าชิบหายมันพูดอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันพูดว่าชิบหายเหรอ
หายมันพูดอย่างเงี้ย
ไม่น่าแคนนะเพราะผมเคยระเบิดมัน
พี่ว่าไม่แคนครับไม่แคนแต่มันกดดันครับมันกดแล้วมันต้องโฟกัสด้วยอะ
แป๊บนึงพี่เวลามันกดพี่พูด W S D ไปเลยมันจะล้วน
อ๋อโอเคโอเค
ฟังปะดอยฟังปะ
มันกดดันมันกดดันเฮ้ยเอาแม่งเลยดีกว่าไอ้สัตว์ไอ้ดอนอยู่ใกล้บ้านอะเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยสัตว์ดอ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 ไอ้สัตว์ดอดอ
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วดอยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้แอบฟังแอบฟัง
หนีหนีหนี
มาหมอมาพี่หมอมาหมอมา
ปล้นให้หมดปล้นหมดปล้นให้หมดปล้นหมดปล้นหมดแล้วปล่อยไปปล้นหมดปล่อยไปเออปล่อยหมดปล่อยไปปล่อยไป
ครับต้นหมดของหน้าบ้านพี่ นี่ครับ
ขอได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเอาลงมาเลย
เดินเข้ามาในบ้านนะครับเดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาเดินเข้ามาครับขับเข้ามาครับตำรวจเข้ามาในบ้านเอาไปเลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมโดนชนครับเดี๋ยวผมโดนชนครับเขามาเลยไม่ได้ล็อกครับมาเอากันเลยครับมาในบ้านมาในบ้านไปเดี๋ยวผมโดนชน
ทีเข้ามาครับพอจะทีเข้ามาครับ
หมอเข้ามา
ตัวเรื่องมันจะเข้านะรอนะรอนะ
คนนี้เข้าไปเอาเร็ว
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ อย่าไปยิงเขานะ
อยากได้ฮอ
อย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขา
คนนี้ขึ้นฮอเลยเดี๋ยวพี่เอาไปส่งให้
รอบหน้าแม่งหลุดเข้ามาพูดถึงชุบแม่งแล้วเก็บแม่งไว้ในบ้านก็ได้นะ ออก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 
หน้าชุบมันขังไว้ในบ้านนะพี่
คิดช้าไปหน่อยคิดช้าไปหน่อยไม่เป็นไรคิดช้าไปหน่อยดีแล้วดีแล้วช่างมัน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  กลับไปอีกกลับไป save ใหม่อีกไป save ใหม่อีกไป save ใหม่อีกไป ไปอีกรอบ รอบนี้จับแม่งได้เดี๋ยวเขาชุบเก็บแม่งในเก็บในบ้านเลย
เก็บไม่เก็บในห้องนอนอ่ะ
พี่เอาสมมติว่าพี่ชนะไฟมันอ่ะพี่ชุบมันอยู่ในบ้าน20คนแล้วขังไว้ในบ้าน
ไอ้มันยืนดูอ่ะ
มันนัวมันวุ่นวายเลย
ไม่ตีแต่ต้องเช็คก่อนเผื่อมีระเบิดไอ้สัตว์
อยู่นอกบ้าน
ไม่แต่มันต้องตีไง
ไม่เผื่อมีระเบิดไอ้เหี้ยมีระเบิด
กระบวนระเบิดมันออกมาให้หมด
อันนี้เหี้ยอยู่นะ
มันต้องแปะระเบิดมันต้องแปะผังวงจรหน้าบ้านพี่มันแปะประตูเหมือน
อ๋อเก็บไว้ห้องในดิชุบไม่ได้แล้วเก็บไว้ห้องในอ่ะหลายๆคนนะฮะเรียกกูดิฮะ
20คนให้มันอยู่20คน
แบบหมีแพนด้าเลี้ยงหมีแพนด้าในห้องอ่ะ
รอก่อนไม่แล้วเราก็ไปยืนระเบียงอ่ะแล้วก็ดูมันอ่ะ
เรายืนถ่ายรูปตรงระเบียง
ตอนตีหมดใช่ไหม
ไปอุ้มแล้วไปอุ้มแล้ว
เอาเอดีให้มัน
ใช่แล้วชุบทีละคนแล้วชุบทีละคน
ผมว่ามันไม่ชุบหรอกเพราะว่าถ้าเกิดชุบตำรวจมาช่วย
ใช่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 ไม่เดี๋ยวเราชุบมันแล้วเก็บไว้ทีละคนเอาคุมถุงเหี้ยอะไรก็ได้อยู่
ต้องชุบพร้อมกันพี่
อุ้ยชุบกันออกยากนะออกยากนะออกยากวุ่นวายมากออกยากใช่ออกยากออกยากเอาทีละคนเอา
แม่งเลยจบ
เอาจริงๆอุ้มหมดแล้วทิ้งไว้ในบ้านเราสัก5คนก็ประสาทแดกแล้วไอ้ห้าตัวจะทำอะไร
แม่อุ้มหมดเลยพี่เชื่อผมดิ
ได้ได้ได้ไม่หมายถึงกูต้องตีอยู่เหมือนกันนะทำอย่างเงี้ย
ตีอยู่แล้วพี่คือตอนนี้ก็กวนตีนแหละตรงๆอ่ะ
ก็รออะไรอ่ะก็รอนานแล้วว่ะเหี้ยก็หาอะไรสนุกสนุกไปดิ
ไม่ตอนนี้เราออกจากบ้านหายไปมันยังเหวอเลยอ่ะตอนเนี้ยถ้ากลับมาอีกทีเนี่ย
ใช่แล้วเรา
กลับมาเราก็อยู่บ้านทำไงวะพี่จอดบนเขาอะ
ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วพี่ไม่อยู่แล้วหน้าบ้าน
มันน่าจะไปรับเพื่อนไงน่าไปรับเพื่อนไงน่าไปรับเพื่อนน่าไปรับเพื่อน
ไป
รับเพื่อนไอ้ที่กลับไปไง
เติมมันหน่อยเติมมันหน่อย
บอกโจระวังเกาะตัวเองดีๆนะรอบนี้ถ้าโจเกาะหมดเอาคนไม่มีเกาะไปเล่นแทนได้เอาคนมีเกาะไปเล่นแทนได้นะไม้อะ
เกาะแป๊บเดียวพี่ เกาะเหมือนไม่มีผลเมื่อกี้
ไอโจถามว่าจะให้ปัดเลยไหมพี่
โจเหลือเท่าไหร่อะเกาะเหลือเท่าไหร่
มันโดนแป๊บเดียวไปเลย
หมดแล้วเกาะมันหมดแล้ว
มันลุมยิงมันต้องปัดอยู่แล้วล่ะไม่งั้นต้องปัดใหม่ครับต้องปัดใหม่ต้องปัดใหม่
ปัดแล้วพี่มันปัดแล้ว
ปัดเลยปัดเลยคุยก่อนได้ป่าว่ามันต้องมีไม้สองว่ะเพราะว่าพี่โจว่าโจน่าจะรอบนี้น่าโดนยิงแบบว่าเกาะแตกอย่างไวเลยอะ ไอพรมแดงเราอะที่ไม่ใช่บิลลี่ต้องสแนปมายิงปวดด้วยนะต้องช่วยกันปวดหน่อยนะช่วยกันปวดหน่อยนะ
พี่ให้คนยืนยิงเหมือนที่ไอซันยืนยิงได้นะ
ใช่ยืนยิง
ใช่ยิงบนบอลเลอร์อ่ะยืน
บอลเลอร์ยิงเรื่อย
ยิงถล่มมันละ
พี่กู
ยิงหน่อยได้ปะ ริมกำแพงอ่ะ
เฮ้ยไอพวกบอลเลอร์มายืนบนบอลเลอร์แล้วยิงแม่งได้ปะวะพวกบอลเลอร์เราอะบอลเลอร์เราอะไอพวกที่ต้องลงเล่นอยู่แล้วอะเอามายืนแล้วรอยิงเรายืนขอบถึงปะวะถึงเหรอวะพี่ว่าไม่น่าถึงมะ
ถึงยิงออกไปได้
ถึงปะ
ยิงดิพี่ลอง
ไม่เอาน้องเดี๋ยวบอลเลอร์น้องอะบอลเลอร์น้องอะเอาเลยลองดู
จอดนี้คันนึงได้
ซันยืนยิงอยู่
ตั้งป้อมไว้ตั้งป้อมไว้
ถึงขอบถนนเลย
แล้วมึงก็ยืนแล้วมึงก็ช่วยยืนขึ้นทั้งสองคนอะที่ต้องลงไฟอะขึ้นเลยสองคนล็อกรถไว้ ระวังปั๊มระเบิดนะอย่าไปจอดใกล้ปั๊มมากไอ้บ้า
ปั๊มปราการด่านสุดท้ายเว้ย
เฮียเจอป้อมปราการไอ้สัตว์
ไม่ถ้ายิงคนแดงยิงได้นะยิงตัด
ออกปะออกสุดออกปะ
ยิงตัดแม่งเยอะยิงตัดแม่งเยอะมันมีเกาะยิงตัดมาเยอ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 ะขึ้นยิงตัดมาเยอะสวย โอ้ยกำแพงเมืองจีน
ต้องเป็นปืน3นะต้องเป็นปืน3ปืน2ถึงปะวะ
ปืน2ถึงพี่ถึงพี่
พี่ลองให้มาดิพี่ลองให้ว่ามันได้ระยะไหนรอปืน2รอปืน2รอ
ยิงยางรถไปเฉินนะยิงยางรถไปเฉินนะ
ลองดิปืน2ลองดิ วิเฮียแตกถึง พอแล้ว ไอ้เฮียยิงไม่เผื่อกูกลับเลยสัตว์
ขอโทษครับพี่
ล็อกยัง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 
หมดเลยสัตว์
ไอ้เฮียยิงยางกูสะอาดเลย
ไอ้บินยังไม่ล็อกนะบิน
ฟังพี่คิดว่ามันจะเหินเข้าบ้านพี่คิดว่ามันจะเหินเข้าบ้าน
ไว้ล่องเข้าบ้าน
จะเหินมุมไหนเข้าบ้านพี่
ไม่ได้ที่เราเหินกันมา
ไม่ได้พี่
บ้านเราไม่มีที่เหินใช่บ้านเราไม่มีที่เหิน
ไปได้ลองแล้วไม่ถึง
ป้อมปราการ
เข้าบ้านมันได้หรือว่าบ้านเขามันเหินได้ไหมบ้านโอเวอร์เหินได้
ถ้ามี story น่าจะไม่รู้ว่ะ
เหินได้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 มันตีกันอยู่อย่างนี้มันเหินได้อยู่แล้ว
ไอ้ดูหลุดเป็นหน้าบ้าน
ไอ้ดูหลุดหน้าบ้าน
ไม่เดี๋ยวมันต้องรีบมาเดี๋ยวมันรีบมาได้ทันว่าทันว่าทัน
น้องอย่าชิดมากนะพี่เดี๋ยวโดนยิงล้มแล้วตัว
เฮ้ยระวังโดนยิงนะทะลุออกไปข้างนอกนะอย่ายืนชิดรั้วมากนะไปได้ไม่ต้องพิงเลยมึงอย่าพิงมึงอย่าพิงรั้วมึงอย่าพิงรั้วอย่าพิงไอ้สัตว์ อย่าพิงมึงโดนยิงมึงหลุดออกไปข้างนอกได้อย่าพิงท้องเซอย่าพิงไอ้เซมึงไม่ต้องยิงมึงอยู่รออุ้มมึงรออุ้มไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมึงรออุ้มให้กูหน่อย เฮ้ยอย่ายืนพิงรั้วนะพี่ย้ำก่อนอย่ายืนพิงรั้วนะ
ดีๆนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
โอ้ย
บน
เฮ้ยจอตีไปเลยจอตีไอ้จอไอ้จอ
โลกอยู่โลกอยู่
ขวามือขวามือขวาแล้ว
จอตีหัวมาจอ
ขวามือมีสกอต
มันไปอยู่จอ
ขวามือสกอต
หาจังหวะอยู่พี่
เอ๊ะเขียดอยู่ขวานะ
มันหลุดเข้ามาโจมันหลุดเข้ามาโจ
เขามาด่าล่วงเขามาด่าล่วง
หมด
ไอ้บัสใจเย็นน้องเพื่อนมึงใจเย็นใจเย็นเลย
ตีมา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 โจตีมาเออตีมาตีมาตีมาหลุดหนอหลุดหนอหลุดหนออะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
หาที่แอบติ๊บหาที่แอบรอเข้าหลังติ๊บหาพุ่ม
ผมอยู่หลังบ้าน
แอบรอเข้าหลัง
เอามานี่ได้กดให้เอามา
งั้นอ่ะเดี๋ยวจะพลาดเยอะนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หลุดไว้อย่าลืมเกินไป
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมมากอย่าลืมมากอย่าลืมมากมันเปิดมุมให้มันยิงมันเปิดมุมให้มันยิง
เพื่อนตก
อย่าเปิดมุมให้มันยิงอย่าเปิดมุมให้มันยิง
เพื่อนออกมามาบอกน้อง
ตกรถ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นอ่ะ
มันกดอยู่มันกดอยู่มันกดอยู่
มันก็อยู่ระเบิดเลยเออเอากลับมา
บ้านผมแล้วผมจะเข้า
มาไปกลับมา
พี่
มานี่
เฮ้ยมันติดระเบิดแล้วมันติดระเบิดแล้วมันติดระเบิดที่เอาศพไปนี่เดี๋ยวไฟเอาศพขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไฟ
เอาไปเก็บข้างบนเอาไปเก็บข้างบนจะไปเร็วเร็ว
ผมขึ้นเอง
เจ็บตัวนะเจ็บตัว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 เจ็บไฟเจ็บไฟเจ็บไฟจะไปขึ้นรถไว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 
ไอ้หลอหลุดอยู่ข้างนอกนะ
ติ๊บว่าหรอเราจะดูจังหวะดีๆติ๊บ
เฮ้ยมันโดนอยู่ข้างหน้าเพื่อนโดนอยู่ข้างหน้า
เพื่อนโดนอยู่ข้างนอกพี่เฉินอะไรเราได้เปรียบ
ชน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 เลยชนไปเลยสัตว์ชนเลย
ออกไปชนดิ
ชนเลยมึงรออะไรกันชนเลย
ทำอะไรขึ้นรถไป
ลงโอเวอร์บ้านของเราตรงนี้บ้านของเรา
ติ๊บกูไม่ติ๊บ
เดี๋ยวมันก็รู้บ้านใคร
ไอ้หัวแหลมไอ้หัวแหลม
เออกูหัวแหลมมาเลยไอ้สัตว์กูอยากเข้าตู้ไอ้ควายกูอยากเข้าตู้ไอ้ต้นตีน
หลังขวาขวา
กูชุบแล้ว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 ยิงยิงยิงไปหน่อย
ตก
ลงมาหน่อยกูชุบโยกูชุบโยกูชุบโย
ชุบไปชุบไป
ส่งมาเข้าบ้านง่ายๆง่ายๆง่าย
เออชิวๆชิวๆดึงให้สองคันดึงให้สองคัน
ไม่เผามาส่งมาเข้าบ้านไป
ไม่ตาย
ชุบเพื่อนด้วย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 ถ้าชนรถขอโทษครับรถชนขอโทษครับอันนี้เพื่อนปั๊มนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้เพื่อนปั๊มนะอันนี้เพื่อนปั๊มนะอันนี้เพื่อนปั๊มนะพี่ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยกูโดนยิงฟรี
ไปกลางไปกลางหน่อยโฟกัสไปกลางหน่อย
กดไปกลางหน่อยปืนยิงให้เยอะ
ไปอีกไปอีกไปอีกมึง
กดให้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 
ขึ้นไป
เอาดิเป็นตัวโดนอีกสองนั้น
สวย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 เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาขึ้นรถ
ตรงกลางมาเล่นหน้าบ้าน
มาเล่นขาเพื่อนไปมาเล่นขาเพื่อนไป
จัดโดนหนักจัด
ช่วยมองขวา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 
เราเพื่อนไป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 
ไอ้โจอยู่ไหนน้อง
สวยสวยสวย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเออสวยสวยสวย
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้ม
ไอเอสลงมา
กูตายกูตายกูตาย
มาเอาศพฟังกู
บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยเจ้าศพไปข้างหลังบล็อกให้หน่อยบล็อก
มาไปมาไปโคตรบันเทิงเลยว่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว สวยไปจู
ใส่ชุดไม่เป็นคนยิง
ชุบนะเขาชุบนะ
ชุบอยู่นี้
นะ เฮ้ยพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรครับเล่นเลยเล่นเลย สวย
มือเห็นป่ะ มีออนอ่ะ
ช่วยหยิบก่อน เฮ้ยช่วยหน่อยชุบกูตายกูตาย
บ้านมึงกลับมาเล่นนะบ้านโอเวอร์มีคนบ้านเขามาก
พี่บินพี่บินล้มพี่บินล้ม
มันตาย
กูไม่ให้ไม่ให้เว้ยกูเอ้ยกูยิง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 กูยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
ตอนแรกดำมันลงมาไอ้สัตว์
ได้
หน้าบ้านมาเลย
ตาย
สวย
ดูเพื่อนดี
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนกันหน่อย
พี่ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าข้างหน้าพี่เฉินซ้ายมือ
ไหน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  ช่วยไปนี่หน่อย
ตายเด็กสัตว์
กดไปกดไปพี่เฉินกดไปพี่
ไม่โดดไปเฮีย กดให้กดให้ กดให้ไหม กดให้
ไปดิเฮีย
กดให้ กดให้
บอลเลอร์ขาวหน่อยรถบอลเลอร์ขาวเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
ลง
บอลเลอร์ขาวเปล่า
มาเลยโย
ขาวยิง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 
จะตกแล้วจะตกก่อนหมดก่อนจะหมดก่อนจะหมด
นี่เหรอ
ตกไอ้สัตว์
มานี่มานี่
ไม่ได้ต้องยิงป่ะ โฟกัสเพื่อนกันหน่อยโฟกัสเพื่อนกันหน่อยโฟกัสเพื่อนกันหน่อย กดให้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 
เอามาโต้
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเนียนมันกับกูเลยนะจังไร
ใจต่อใจต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวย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 
เอาดีเอาดีเล่นคนนึงเล่นคน ไอ้ดาวสองไอ้กายขับอยู่ไอ้กายขับอยู่พี่ ไอ้กายขับอยู่ไอ้กายขับอยู่ไอ้กายขับอยู่
สวยเยี่ยมมากสวยเยี่ยมมาก
ตายป่ะ
เอ้ยเซตายเซตาย
ใต้บ้านใต้บ้านใต้บ้านข้างล่างบ้านข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ใต้บ้านใต้บ้านไปดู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 
กดจิ๊บเพื่อนไว้หน่อยกดจิ๊บเพื่อนไว้หน่อย
หาเร็วหาเร็วหาเร็วแซมด้วยแซมกับเซหาเร็ว
เจอแล้ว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 
เจอแซมไหมเจอแซมไหม
เจอแล้วพี่
เอามาเจแซมฟังกูมาเจแซมไม่ได้ไม่เปิดกดเปิดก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 ดมานี่สามให้สามให้เอาเปิดกดเอาเปิดกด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 สวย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 กดไว้ไม่ต้องให้ลุกไม่ต้องให้ลุกไม่ต้องให้ลุกแล้วเออไม่ต้องให้ลุกแล้วไม่ต้องให้ลุกแล้ว
กูตายให้กูตายให้
ของในบ้าน
เฉินพี่เฉินพี่เฉินฟังผมต่อพี่เดี๋ยวตำรวจเขาได้มาขอศพเรารีบเซ็ตนะ
นี่รถใครพี่เสกรถพี่ปะเนี่ย
ลุกขึ้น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 
รีบทำรีบทำรีบทำ
รีบสับรีบสับ
เดี๋ยวตำรวจมา
ตายไหม
ต้องลงมาแล้ว
ไม่ต้องได้แล้วสับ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 อยู่สับอยู่สับอยู่สับอยู่ตายตายตาย
สวยมาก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 
เต็มตัวห่อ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 ได้หมดแล้ว
พี่เฉินพี่เฉินพี่
พาไปอูรุหน่อยพาอูรุหน่อยโดนชนไกล อูรุอยู่นี่ไม่ต้องขับไปโฟกัสเพื่อน
ไปบ้านใช่ไหมโอเค
ถ้าบอกว่าชุบเพื่อนหมดแล้วถูกป่ะครับ
เมื่อกี้ใครด่าผมบอกว่า
อะไรนะไอ้บัง
เหมือนที่กูได้ยินว่าใคร
ใช่ใช่ใช่บอกเอาไอ้หัวแหลมเอาไอ้หัวแหลม
ตาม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 
ที่นี่แม่งแต่หัวตั้งได้ไงวะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวสงสัยไม่ชอบคนหัวตั้งมั้ง
มารับผมหน่อยคนรถผมอยู่บน
ไหน
เฮ้ยต้องเจ็บอุ้มแล้วนะต้องเจ็บอุ้มแล้วต้องเจ็บอุ้มแล้วต้องเจ็บอุ้มแล้ว
รถหลุดอยู่บ้านหลังบ้านในกายขับอยู่
ไม่มัน
ได้แล้ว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 ชิปชนให้แล้วพี่
เรื่องของประเด็น
จริง ๆ ถามพี่แยกห่อก็ได้นะไม่จำเป็นต้องรีบห่อแล้วนะ
อย่าห่อตอนนี้อย่าห่อตอนนี้ไป
เออมันห่อตอนนี้มันเกมแน่ สกอร์มันจบอยู่แล้วอ่ะจริงๆมันจบแล้วอ่ะ เฮ้ยฟังพี่ไปแยกย้ายกันห่อไปแยกย้ายกันห่ออยากห่อเมื่อไหร่ก็ห่อไปเลยแยกย้ายกันห่อไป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 จะปล้นได้หมดแล้วก็ไปแยกย้ายห่อไปครับไป
ตอนนี้4บูนะพี่เอาไปพักพี่โถ
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสมันจบแล้วมันจบแล้วครับมันจบแล้วมันจบแล้วไปแยกย้ายห่อ
พี่ขอศพเลยดิขอศพเลยดิ
อยู่ข้างในอยู่ในบ้านเยอะเลย
ไปแยกย้ายห่อครับมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วไปแยกย้ายห่อ
ไม่มีศพนะผมไม่มีศพนะ
ในบ้านตรงทีวีทีวี
ศพเหลือในบ้านนะ
เฮ้ยศพเหลือในบ้านเต็มเลยศพเหลือในบ้านเต็มเลย เฮ้ยในบ้านเหลือเต็มเลยมาเอาหน่อยในบ้านเหลือเต็มเลย
เหลือเยอะมากรีบไปใครพร้อมแล้วไปเลย ใครพร้อมแล้วไปเลยใครพร้อมแล้วไปเลยไม่ต้องรอใครพร้อมแล้วไปเลยครับไม่ต้องรอ
เออเดี๋ยวพี่ไปด้วยน้อง
เอาศพไปช่วยเอาศพไปหน่อย
ตามผมแบบไม่ห่ออยู่นะ
พี่เป็นเหลือศพนึง
อะไรไม่เป็นไรเพื่อนกำลังออก
เอานี่เอาไป บางไปกับเปไอ้บางไปกับก๊อตหน่อยบาง
เท่าไหร่มามากดเท่าไหร่มา
กดได้แล้วกดได้แล้ว
ห่อนะพี่ไม่ได้ห่อแต่ห่อตามแล้ว
โจอย่าเพิ่งห่อโจ
พี่ไปขับก่อนเลยนะเพราะว่าผมก่อนยังไม่มา
กลับ
ก่อนเลยเกียร์ทีของมึง
5 นาที5 นาที
ไปรีบไปรีบไปเร็ว
รีบไปเพื่อนรีบไปไปห่อที่อื่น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  ไปห่อที่อื่นเพื่อน
สกอตมาหาอยู่
ไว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 เอ้ยผมออกไปช่วยเพื่อนหน้าบ้านนะ
หน้าบ้านเพื่อนโดนขวามือฟิลลี่สวยตรงไปเพื่อนโดนไล่อยู่เอาเลยขาว
บ้านรีบออก
ไว้ก็ได้วะ พี่อะไรวะครบกระสุน
ไปก่อนไปเลยแล้ว